สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการใช้ VLOOKUP กับ XLOOKUP เพื่อส่งค่ากลับมาหลายๆ คอลัมน์นะครับ ไม่ว่าคอลัมน์นี้จะติดกันหรือไม่ติดกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมมีข้อมูลของอัตราการว่างงาน แยกตามปีแล้วก็เดือนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คราวนี้หากเราต้องการที่จะดึงข้อมูลพวกนี้ออกมานะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ผมคีย์ปี สองพันยี่สิบ เข้าไป มันก็เอาปี สองพันยี่สิบ โดยจะเอาเฉพาะเดือนมกราเห็นไหมครับ ได้ สามจุดห้า แล้วก็เดือนเมษา สิบสี่จุดเจ็ด ตรงนี้ แล้วก็เดือนกรกฎาคม สิบจุดสอง ถัดมาเดือนตุลา หกจุดเก้า เนี่ย หรือว่าจะลองเปลี่ยนเป็น สองพันสิบห้า แบบนี้ มันก็จะดึงออกมานะครับ ลองมาดูวิธีการเขียนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลบสูตรที่เขียนไว้แล้วทิ้งไปก่อน แล้วก็มา VLOOKUP นะครับ lookup ค่านี้ แล้วก็ตัวที่ช่วงข้อมูล table array ก็คือตรงนี้ เราก็คลุมไว้ กดฟังก์ชัน key เอฟ สี่ ไปด้วย เผื่อไว้ว่าเดี๋ยวเราอาจจะเขียนสูตรเพื่อ lookup หลายๆ ปีเปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ย แล้วคอลัมน์ index โดยปกติตอนที่เราทำเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราต้องการเดือนมกราเราบอกมกรานี่เป็นคอลัมน์ที่สองของช่วงใช่ไหมครับ เราก็บอกเลขสองแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เราต้องบอกว่าเป็น exact match ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เพราะเราหาปีจะจะเลยอ่าอย่างเช่นปี สองพันสิบห้า เดือนมกราเราก็ได้ ห้าจุดเจ็ด คราวนี้ถ้าเราอยากได้มกรากุมภามีนา เราจะทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขียนสไตล์ VLOOKUP เนี่ย ตรงนี้เราจะใช้วงเล็บปีกา เราก็ สอง สาม สี่ เข้าไป ก็คือหมายถึงคอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สาม คอลัมน์ที่สี่ นะครับ แบบนี้เราก็จะได้เดือนมกรากุมภามีนาออกมานั่นเอง แล้วกด enter ไป เห็นไหมครับ ดูนะครับ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ เนี่ย ก็คือตัวนี้นั่นเอง หรือว่าเราลองเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เห็นไหมครับ ก็ได้ สี่ สามจุดแปด สามจุดหก อันนี้คือเขียนด้วยสไตล์ VLOOKUP อ่า คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำเหมือนเหมือนกันนะครับ คราวนี้เขียนด้วยสไตล์ XLOOKUP นะครับ เราก็พิมพ์ XLOOKUP แบบนี้ lookup value ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัว lookup array ของเรานะครับ เราจะบอกตัวนี้ก็คือคอลัมน์นี้เป็นตัวที่จะเอา สองพันยี่สิบสอง ไปเปรียบเทียบว่ามันตรงกับแถวไหนพูดง่ายๆ กดฟังก์ชัน key เอฟ สี่ ไว้ แล้วก็ return array ของเราเนี่ย เราบอกถ้าเราคลุมไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ fix ไว้ด้วยดีกว่า กดฟังก์ชัน key เอฟ สี่ เข้าไป กด enter อันนี้ สองพันยี่สิบสอง ถ้าเราเขียนแบบนี้เราก็จะได้ข้อมูลของเนี่ยตัวตรงนี้ก็คือของทุกเดือนออกมาเลยเห็นไหมครับ สี่ สามจุดแปด สามจุดหก คืออันนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น XLOOKUP แล้วเราต้องการเอาเฉพาะบางเดือนนะครับ เดี๋ยวผม copy อันนี้เก็บไว้ให้ดีกว่า เพื่อให้เห็นว่าสูตรแบบเอาทุกเดือนกับเฉพาะบางเดือนนี่ต่างกันไง เดี๋ยวผมเอามาตรงนี้ คราวนี้สมมติผมต้องการเอาเดือนมกรากุมภามีนาก่อน สมมติไตรมาสแรกอย่างเดียวเนี่ย เราก็จะมาคลุมตรงนี้ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า choose column นะครับ choose cols ซึ่งอันนี้จะมีมาในตัว Microsoft สามหกห้า เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ถ้าของเราคีย์แล้วไม่มีแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับวิธีนี้ แล้วพอผ่านตัว array เข้าไปปุ๊บ ก็จะให้ใส่คอลัมน์ สมมุติว่าเอา สาม เดือนแรกแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เพราะ หนึ่ง นี่ก็คือค่าที่มันโชว์ออกมาในคอลัมน์ที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม จากตัว XLOOKUP นั่นเอง แล้วก็พิมพ์แบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เราก็ได้ สี่ สามจุดแปด สามจุดหก แบบนี้ หรือว่าเราจะเอาแบบที่ไม่ติดกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอา หนึ่ง เดือน หนึ่ง เดือน สี่ เดือน เจ็ด เดือน สิบ เนี่ย เราก็แค่แก้ตรงนี้ใส่เข้าไปได้ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ เดือนที่เป็นจุดเริ่มของแต่ละไตรมาสแบบนี้ เราก็ enter ไป เห็นไหมครับ เดือน หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ก็คือเลข สี่ แล้วก็ถัดมา สามจุดหก ก็คือเดือนเมษา สามจุดห้า ตัวนี้ก็คือเดือนกรกฎาคม แล้วก็ สามจุดเจ็ด ก็คือเดือนตุลานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสมมุติผมต้องการเอาปี สองพันสิบห้า ด้วย สมมุติผม copy ตัวนี้มาแปะตัวนี้ ถ้า สองพันสิบห้า เนี่ย สูตรตรงนี้ที่เราเขียนไว้แล้ว มันก็สามารถ relative absolute ได้ เราสามารถดูว่ามันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอา สองพันยี่สิบสอง ลบ สองพันสิบห้า เนี่ย เรา copy มาได้ นี่ก็คือวิธีการเขียนนะครับ แบบที่เป็น XLOOKUP กับ VLOOKUP อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาไปใช้ประยุกต์ยังไง คือว่าง่ายถ้า Excel เราไม่มี XLOOKUP เราก็ใช้ VLOOKUP ได้ แล้วก็ผ่านค่าเนี่ย ดูวิธีการผ่านค่า เดี๋ยวผมทำนี้ให้ดีกว่า Formula Text ของตัวนี้เก็บไว้ให้ดูว่าสูตรมันเป็นยังไงนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ